สวัสดีครับพบกับผมและเฟิร์สร้าน First Moto-Touring ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ติดรถ ตัว XSR 155 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเข้ามาติดตัวขาตั้งคู่กับ crash bar มาดูแล้วกันว่าติดขาตั้งคู่ติดตั้งยังไงนะครับ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ มันจะมีตัวหูตรงนี้นะครับของ XSR MT-15 นะ ก็ XSR MT-15 R15 นะครับ พวกเนี้ยของ Yamaha ที่จะมีหูตรงนี้รุ่น พวกเนี้ยครับ วิธีการก็คือเอาน็อตเนี่ยร้อยเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาขาตั้งใส่แล้วมาดูฝั่งนี้ว่ายึดสปริงยังไง ตามมาพอดีเมื่อกี้ลืมอัดติดเสร็จไปแล้วนี่นะครับ สปริงมาถ่ายด้านนี้นะครับ มันจะมีขออยู่ตรงนี้นะครับ จะขอเกี่ยว เราจะใส่น็อตนะครับ ตรงนี้พร้อมหูนะครับ จากน็อตร้อยจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตกันคายอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเสร็จแล้ว ถ้าเอาลงมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเอาลดลงให้ดูนะครับ ไม่ต้องไปไหน ไปไหน มาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะหูเกี่ยวกับสปริง เสร็จแล้วเราก็ดึงนะครับล้างเข้ามาเนี่ยครับ เป็นอันใช้ได้ล็อกให้แน่นทุกตัวนะครับ โอเค เสร็จสำหรับขาตั้งคู่มาดู crash bar crash bar ของ XSR ตัวนี้เป็น XSR กับ MT-15 นะครับ ใส่ด้วยกัน วิธีการนะครับ เราต้องคลายเนี่ยครับ ใช้หูน็อต ยึดเครื่องตรงนี้นะครับ กับ แกนน็อตตรงนี้ ซึ่งในชุด crash bar ตัวนี้มีไปให้ นะครับผมก็ใส่แล้วก็เข้าแทนได้เลยมาทางนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้หูตรงนี้นะครับ ระวังสายตรงนี้นะครับ ให้ตัด cable tie ออกก่อน เสร็จแล้วตรงนี้นะครับเขาใช้น็อตร้อยเข้าไป จากฝั่งนี้ดันเข้าไป นะครับน็อตตัวนี้น็อตหูหิ้วเครื่องด้านล่างนะครับ มีไปให้นะวิธีการใส่เราจะใส่ด้านบนก่อนนะครับ เข้าไปสัก 1-2 เกลียวนะครับ เข้าไปพออยู่ก่อน แล้วค่อยใส่ด้านล่างนะครับ แล้วค่อยตบเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไปแน่นพร้อมกันเลยนะครับ มันจะขัดกันอยู่ ให้เราใส่อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกอันเวลาติด ของเข้ารถเนี่ย ให้ใส่ เพื่อเป็น draft ก่อนนะครับ ประมาณ 1-2 รอบอย่าเพิ่งยึดแน่นทุกอันเลยนะครับ ก็ใส่ให้มันเข้าเป็นโครงก่อนพอเป็นโครงเสร็จเนี่ยแล้วก็ค่อยยึดแน่นทีละจุดทีละจุดหนึ่งรอบก่อน และแน่นที่สุดอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เสร็จแล้วครับสำหรับ XSR ตัวนี้นะครับ crash bar กับขาตั้งคู่โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ